สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้ คุณครูได้สอนหน่วยการเรียนรู้ หน่วยอาชีพในฝัน เมื่อวานนี้ คุณครูได้พาเด็กๆไปรู้จักการแต่งกาย และหน้าที่ของอาชีพ แล้ววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สถานที่ใช้ปฏิบัติงานค่ะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ อาชีพคุณครูต้องทำงานอยู่ที่ไหนคะ เด็กๆ รู้ไหมคะ คุณครูสถานที่ทำงานก็คือโรงเรียนค่ะ ตำรวจ สถานที่ทำงานก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือสถานีตำรวจค่ะ หมอ พยาบาล สถานที่ทำงานคือโรงพยาบาลค่ะ ชาวนา สถานที่ทำงานคือ ท้องนาทุ่งนาค่ะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หรือแอร์โฮสเตสและนักบิน สถานที่ทำงานคือเครื่องบินค่ะ บุรุษไปรษณีย์ สถานที่ทำงานคือที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ เชฟ หรือคนทำอาหาร สถานที่ทำงานคือครัวตามร้านอาหารหรือโรงแรมค่ะ ช่างก่อสร้าง สถานที่ทำงานก็คือตามสถานที่ที่เขาไปสร้างบ้านหรือตึกค่ะ แม่ค้า พ่อค้า สถานที่ทำงานคือตามตลาดที่คุณแม่ไปซื้อของกินให้เด็กๆค่ะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูนำมาสอนเด็กๆค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ค่ะ